Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a
Mello Topup เว็บเติมเกมที่ดีที่สุดในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็น พับ จี ROV Free Fire และอื่นๆอีกมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมทั้งทีคิดถึง Mello Topup อย่าลืมแอดไลน์กันมาเยอะๆนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิป เจอโอเมนนะเกมนี้ สู้ยากอยู่นะ ต้นเกมนะครับผม แต่ late game อย่างก็สู้ได้อยู่ดีนะครับผม มันไม่ค่อยแพ้ตัวอะไรอ่ะ จริงๆนะ บางอาจแบนฟอเรนเรา โอเมนแบนฟอเรนเรา เรารู้ อ้าว ตายนะอย่างเงี้ย <laughs> นะครับผม นี่ข้อหาแบนฟอเรนนะครับผม พี่ไปเล่นฟอเรนเลยพี่ช่องโปรฟอเรนพี่ลงกับตัวอื่นนะครับผม ไปบอกพวกเขาให้เล่นแบนฟอเรนพี่เถอะนะครับ ตัวกาก แบนอยู่ได้ปะโทษจะบ้าตาย ใครเนี่ย โจนิน เมดแข็งแกร่งเชิญมา เอาไว้ก่อนนะครับผม <laughs> เรายังไม่ไปเล่นกับคุณนะคุณ คุณดาวเยอะนะครับผม ไว้ให้พี่ชิงกับดาวเยอะก่อน ไม่ได้เล่นดาวเยอะนานแล้ว นะครับผม เอ่อ โอเมนกลางนะ เดี๋ยวเว็บนี้เดี๋ยวพี่ไปค้ำไปนะครับผม โอเมนไม่น่าไม่น่าสี่อ่ะจริงๆ เอ่อ ตัวมันสู้ไม่ได้นะครับผม แต่ว่ามาเพื่อนอ่ะ สู้ได้นะครับผม โอเมนสามอ่ะ ค้ำ wave ไว้ ถ้าถ้าไม่ตายก็ได้แค่ค้ำ wave นะครับผม โอเค โอเมนรอด มีท่าสอง ท่าสองก็กัน damage นะครับผม อารมณ์เหมือนฟอเรนกัน damage อะเหมือนแต่ก่อนอะนะครับผม ถ้าไปรับ wave ก็ได้ฟ้า ไม่ไปรับ wave ด้วย ซิลไม่ได้เหมือนซิลเข้ากลางครับผม โอเมนเสียสอง wave นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเมนเลือกที่จะเอากลางแทนนะครับผม
足を止めるな。体を動かせ。
เอาเชี่ยซิลกูวูบ <laughs> นะครับผม วูบคาบับ <laughs> มันมาแล้ว สู้ไม่ได้นะผม มันต้องเล่นระยะกับเขาอะ ใจเย็นให้เขาเดินเดินก่อนนะผม เขาเคลียร์ก่อนเขาก็เดินก่อนนะ มีอะไรมากนะ โอเมนอยู่กลางไหม
足を止めるな。体を動かせ。
อืมงัดไม่โดน
落ち着いて動きを見ろ。
โอเมนเคลียร์ก่อนเราเรานะครับผมเดินเขาเขาก็เดินก่อนนะครับผมถ้าเราอยากเดินก่อนเขาอีกเราก็ต้องรอ wave อีก wave หนึ่งนะครับผม ถ้าอยากเดินก่อนนะเราไม่ต้องไปเติมเรารอเคลียร์ wave นี้นะครับผมดักไว้ก่อนนะครับผม เอ่อซิล เลือดยี่สิบสี่เพื่อนเอา ผมจะไปกลางเพื่อน เอาเชี่ย ซิลเพื่อน มันเล่นกูแล้วเพื่อน โอ้ยเกือบ เกือบวูบนะครับผม ซิลไม่ช่วยนี่มีแตกนะเมื่อกี้เนี่ย
揺れるだろうが辛抱してくれ。แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
กลับเลย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ล่างสองบนมันแตกแล้วอะ ไม่ให้อ่ะ ไม่ให้เด็ดขาด ไม่ให้แดดออกเอาเฮียโดนสวย <laughs> คนจะสวยนะผม ว่าจะแดดออกนะรอเคลียร์เวียไปเฉยเมื่อกี้เนี่ย เต็มหัวเลย อืมไม่มีอันติถ้ามีอันติน่าจะเอาได้นะไอตัวเนี้ยนะครับผม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ซิลมาเพื่อนตีให้ ได้ฟาร์มเร็วๆหน่อยนะครับผม เอ่อตูเรนไปไหนวะ โอเมนอยู่บนนะโอเมนสลับไปละ แคลรี่มึงรอดกูกราบอ่ะเพื่อน <laughs> รถปิดขนาดนั้น ตูเรนไม่ไปอื่นบ้างอ่ะเพื่อน ไม่ขึ้นไปเล่นบนนะเพื่อนตูเรนอ่ะโอ้ยนอ
รวมตัว
เอาเอาจริงเหรอลิกเพื่อนได้ดิ ได้นะ มา เห็นกดลมตัวบ่อยละนะครับผม อ้าวสั่งโจมตีมาเอาดิได้หมดแหละ ขอให้มีคนบอก ได้หมดแหละเพื่อน กวนไว้ลิกกวนมันกวนมันไว้เพื่อนเออ ลิกเอาลิกกูตาย มึงโจมตีอีกแล้วมึงให้ <laughs> กูไม่มีอันตี อ่ะ เอาโอเคโอเคโอ้มาไม่พักเลย อะไรเนี่ยทีมตลกดี ทีมตลกดีอะเพื่อน กูสุดๆแล้ว รองเท้าก่อดิไม่มีมูลาด้วยมูลายังไม่ได้แล้วผม ไม่เล่นดีกว่าแล้ว ถ้ามีมูลาตายนะโอเมนเนี่ย <laughs> ไม่ตายก็ก็เจ็บหนักอะเมื่อกี้เนี่ย
落ち着いて動きを見ろ。行け、入れ、間合いの内側へ、前へ。
เอาเฮียโดน สวยเพื่อน อืมไม่ตายอ๋อไม่ได้คิวเฮ้ยใจเย็นๆลำแม่นกูด้วยนะ
落ち着いて動きを見ろ。行け、入れ、間合いの内側へ、前へ。
รอรอเดี๋ยวรอคิกซี่ไว้ก่อนนะครับผม หิวปะล่ะ หิวก็โดนอ่ะถ้าหมั่นไส้ก็โดนอ่ะมึงหมั่นไส้กูใช่ไหมคิกซี่เพื่อน มันคือไมเกมเพื่อน นะครับผม
一緒に戦おう。一緒に考えよう。どんな形にもなれる。決して流れは止まらない。
ผมอยากได้บาแหลกนะ
一緒に戦おう。
อยากได้บาแหลก
一緒に考えよう。
แต่ไฟนี้จะไม่จะไม่ไปเติมเพื่อนนะ ไฟไฟนี้จะแยกแยกดันบนนะครับผม
Abyssal Dragon ให้ที
I wanna say something. Yeah. Let's go. Yeah, I don't know where she came from, but goddamn, I wanna say something.
โหดาร์ก
Grapevine, she a great time. Yeah,
ไบโออยู่นี่นะไบโอไม่ได้ไฟนะครับผม
ไม่อยากจะเชื่อ
Or you could lock her up and give
An ally has been defeated. An ally has been defeated. 俺は今までよくやってきた。
เอ้าเอ้าได้นะเราอ่ะ อืม
落ち着いて動きを見ろ。
เอา อะไรของเขา
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
สงสัยเขาเห็นเราไม่เราไม่มีทอยมั้ง <laughs> นะครับผม เขาเห็นเราไม่มีทอยมั้งเขาเลยวิ่งมาอย่างเงี้ย อันตีอีกเจ็ดวิอ่ะ โอเมนหยาเพื่อนสี่วิ ไม่ไปโอโอ้เห็นกูจนได้ปะโท จบละ
Shut down. Triple kill.
ผิดพลาดเล็กเล็กน้อยถึงปานกลางเมื่อกี้นะผมอาจเกมผิดนะผมไม่โอมันเดินเข้าพุ่มกันเอาหน้ามาไถพุ่มนะผมไม่งั้นหายสองนะ
Ally has been
โอ้โหอันตีไม่มาคือแห้งนะครับผม ห้าวไปนิดนึง
Your team has
ประมาณนี้นะผมการเล่นหยานนะน่าจะจบไปแหละถ้าตายห้าตัวนะผม จบไม่ได้เอาหัวมุดถังขี้จริงๆเนี่ย <laughs> นะครับผม เอ็ม วี พี ก็ได้แก ได้แก่ใครเอ่ยน่าจะหนุ่มนายนะครับผม หนุ่มนายเล่นดีขนาดนี้ปะโถ ถ้าได้ที่ห้าเนี่ยบอกเลยมึงจะตามไปฆ่ามึงเจมนะครับผม ไม่ใช่หนึ่งก็ก็ที่สองอ่ะ นั่นไงก็ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่นะเจอกันคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ก็บ๊ายบายรักทุกคนนะครับผม
She's acting like a pro. Oh, baby, let's go.